สวัสดีครับเราก็อยู่กับคอนเทนต์ปั่นที่ควบคุมเวลาไม่ค่อยได้นะครับ คือตอนแรกว่าจะทำคลิปแค่เกมก็พอแล้วในสัปดาห์นี้ แต่เสร็จแล้วก็จะมีคอนเทนต์ปั่นเพิ่มมาเฉยเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เข้าใจเพริไหม คือพอคน donate แล้วแบบคนที่ donate ไม่ได้ยินเสียง donate อะเพริก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราหลอกลวงผู้บริโภคอะมันแบบไม่ได้ไงนึกออกไหม มันโมโหนะเนี่ย
เอาข้อมูลใหม่ แล้วตอนก่อนอื่นเราก็ต้องมีข้อมูลพื้นฐานนะครับก่อนที่จะ
เมื่อกี้เพริพูดรู้เรื่องไหมอะ
ปั่นช่องแชท
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เพริต้องเรียกคุณว่าอะไรเนี่ยช่องหรือทองขาวหรือแมวเหมียวคะ
เตรียมมาปั่น เตรียมมาปั่นช่องแชทนะ เตรียมอะ
ชื่อเพริค่ะเพริเพริเซียค่ะ
ฮะ
เรียกเพริได้เลยทุกคนก็เรียกเพริว่าเพรินะ
อะไรนะ
อักคุงบอกว่าปัญหานี้นะคะให้ไม่รี OBS ก็เพิ่มซอสใหม่นะคะ
อ๋อ
อักคุง หดหูนิดนึง ลืมวิธีเพิ่มซอสแล้วอะอักคุง อะไรคือการเห็นเพริหงุดหงิดแล้วทดแทนได้คะ ทุกคนชอบให้เพริกลายร่างเหรอแบบอ้า ลืมวิธีเพิ่มซอส น่ารักจริงเปล่าน่ารักก็ต้องมารักแล้วไหมคะรักเลยรักแล้วรักเลยรักตอนนี้เลยอะไร
ฮะ <laughs> อ้าว
เดี๋ยวนะคือ
อ้าว
หมายความว่าไงคือชอบให้หงุดหงิดกันเหรอ ทำไมอะ
แปลกๆว่ะ
ไม่เข้าใจทำไม
เอาอีก120 ตั้งแต่เมื่อไหร่นะอ๋อ
ไม่ก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าใคร <laughs> เพิ่มซอสให้เปิดฝาความขวดแล้วพี่แบบนี้ก็ได้เหรอคะมันคนละซอสหรือเปล่าอันนั้นคนละซอสไหมสวัสดีค่ะคุณแฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้เอ๊ะคุณสามแฮปปี้ <laughs> โอเคคืองี้นะ เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าใคร donate แล้วเสียงมันไม่ขึ้นเดี๋ยวบริร้องใหม่ให้โอเคไหม
อ้าวตอนแรกมี 119 ไม่ใช่
ถ้า donate แล้วเสียงมันไม่ขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวบริร้องให้ request ได้เลยเพลงอะไรระหว่างแม่นี้มีบุญคุณกับพระคุณที่สามแล้วก็ ของขวัญจากก้อนดิน <laughs> เอางี้เลยแล้วกัน
อ้าว
เพราะว่าถ้าสมมติว่าให้เพริตั้งแบบตั้ง stream ใหม่ตรงเนี้ยณตรงนี้เลยเนี่ยทุกคนก็จะแบบเห็นเพริต่อยกับเทคโนโลยีแบบ ไม่น่าจะดีน่าจะแบบน่าจะอาจจะต่อยไปต่อยมาแล้วแบบ stream หลุดไปเลยอะไรเงี้ย เพริก็เลยคิดว่า ก็ donate แล้วก็บอกแล้วกันค่ะว่าร้องอะไรดี <laughs> แล้วเดี๋ยวร้องให้ฟังเองก็ได้ โมโหแล้วนะ
เนี่ยถามอะไรไปเรื่อย
ยังไม่เคยเล่นเลยค่ะ
เอ้า
ไม่เป็นไรค่ะคุณโยเดี๋ยวเพริแบบต่อยกับอาคุงได้เดี๋ยวฮีมาแล้วก็ฮีจัดการ
อ๋อ นั่นไง อ๋อไม่เคยเลย
เราใช้แรงงานเพื่อนนะ ยังไม่เคยเล่นเลยค่ะมันคือเกมอะไรเอ่ย ปกติเพริไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยค่ะทุกคน
นั่นไง
ไม่ได้กิน <laughs> ใช่บอกว่าเมาไปกินข้าวไปตอนนี้ก็ยังไม่กินนะคะ Happy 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 เพริ also happy ค่ะ
<laughs> นี่อย่างนี้ก็ได้
เอ้ย คุณแบงค์แดง มาเลยมานี่แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อ้าวโอเค
ทดสอบเสียงโนเน่นะคุณแบงค์แด
อ๋อ
งอ้า อ้า ดังไหม
อืม
ดังได้ยังอะ เสียงโนเน่จะดังได้ยัง เพอร์ลี่ super cute <laughs> ขอบคุณค่ะ What คืออะไร เจฟฟี่สวัสดีค่ะดังแล้วเสียงสด
อืม
ได้คุณแบงค์ได้เอาอีกทีหนึ่งไหมเอาไปไหมพาคุณที่สามงดงามแจ่มใส
เฮ้ยเดี๋ยว ไล่ร้องเพลง ทำไมจะปั่น
แต่ว่าใครเนาะใคร
อีกแล้วเหรอ
เปรียบเปยคุณไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
เยี่ยม <laughs> ไล่ร้องเพลงก็ปั่นได้นิดเดียวอีกแล้วคุ้นๆไหม
อาคุง เสียงโนเน่มันไม่ดังอะอาคุง ยังไม่จบกับเพลงไม่จบสิเรา
คุ้น
ต้องเอาให้สุดไง
ๆไล่ร้องเพลงปั่นได้นิดเดียวอ๋อนี่
เฮ้ยรู้สึกผิดเลยค่ะที่ทำให้ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วบอกว่าร้องเพลงเพราะ
คุ้นๆ เอ้ยนั่น
<laughs> ไว้ถ้ารู้สึกว่าร้องเพลงเพราะนะคะก็แวะไปฟังงานที่เพลิลงไว้ได้นะคะ อันนั้นเพราะกว่าอันนี้แน่นอนนะ <laughs> เฮ้ยวันนี้มีคำถามนะคนถ้าสักวันหนึ่งเพลิแบบชมพูน้อยลง <laughs> หมายถึงตัวสีชมพูน้อยลงจะรู้สึกยังไงกันคะ แบบจะไม่ชินตาไหม ทุกวันนี้เหมือนสีชมพูที่สุดก็คือ
อืมอืม
เนี่ยเพลิชมพูที่สุดละไม่มีใครชมพูไปกว่าเพลิละ ไม่ได้เลยเหรอ ต้องสีชมพูกว่านี้เหรอ <laughs> คุณโยถ้าชมพูกว่านี้อ่ะคือเพลิเหลือแค่ผิวสีชมพูแล้วนะ เห็นไหมมันชมพูกว่านี้ไม่ได้แล้วนะชมพูกว่านี้คือต้องเป็นเอเลี่ยนตัวสีชมพูแล้วนะ ขอชมพูกว่าเดิมแกเป็นใคร แกเป็นใคร
อืมอืมอืม
จับฉันมาทำไม
เฮ้ย พิมพ์ผิดหรือเปล่า เดี๋ยวลบออกอะลบออกอะ
อันนั้นคือ นักสะกิด <laughs> นักสะกดจิต
เฮ้ย
อะไรนะ
พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
เฮ้ย อะไรเนี่ย อ่านไม่ทันชมพูนีออนจะดีเหรอคะคุณแบงค์แดงชมพูนีออนจะไม่แสบตาเหรอเวลาดู stream อะ จะไม่แสบตาเบอ ชมพูมาเจนต้าแต่ทุกคนคะมาเจนต้าไม่ใช่สีม่วงเหรอ
<laughs> พิมพ์ผิดพิมพ์ใหม่โอ้ยเมื่อกี้พลาดไปนิดนึงเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
เนี่ย มาเจนต้าไม่ใช่สีเปลือกมังคุดเหรอ
ถ้าได้ก็ไม่ต้องนิ้วเบียดนิ้วเบียดนิ้วเบียด
ถึงจะได้ใจพอลี
เออเอาใหม่ใหม่พิมพ์ใหม่
ทำยังไงเหรอ ทำยังไงดี นั่นน่ะสิก็ รักพลีเยอะๆค่ะเดี๋ยวก็ได้เองอะใจอะ
<laughs> ได้ได้
แสบตาไม่เป็นไรใส่แว่นดำได้ชมพูชมพูมาใช่ นี่เหรอพลีเข้าใจว่ามาเจนต้าคือสีแบบ สีม่วงม่วงชมพูชมพู ที่เป็นสีใกล้เคียงเปลือกมังคุดมาตลอดเลยนะ อ้าวคุณโยมั่วชั่วแยะมั่วตัวแยะ
อืม
นีออนไปเลยแสบตาไม่เป็นไรใส่คือถ้าเราต้องใส่แว่นดำดู stream มันจะไม่เกินไปเหรอคะ ใส่แว่นดำดู stream มันจะไม่แบบ purplish
อ้าว
purplish red color เหรอ เอาล่ะไม่แต่คือถามเฉยๆนะแบบไม่ได้จะเปลี่ยนสี
เอ้ย
<laughs> พอดีแค่สงสัยว่าแบบ
โอ้ย กดผิดเลย
เกิดในโอกาสภายหน้าแบบไกลๆอะไรเงี้ย
อุ้ย
เกิดแบบมี option เสริมอะไรมา จะแบบจะรู้สึกแตกต่างไหมถ้ามันไม่ได้ชมพูอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
อืม สีชมพูกลายเป็นสีขายของไปเลย
<laughs> ทฤษฎีมาจากไหนวะ
เสียงวันนี้คุณดังกว่าปกติมาก
เนี่ยทฤษฎีมาจากไหนวะ
อ๋อเพราะว่าที่เสียงดังเพราะว่า ไม่รู้อาคงยังอยู่ไหมเนาะแบบ
ไปเอาทฤษฎีมาจากไหนไม่รู้ครับ
เสียงดังเพราะว่าพอดีบูสต์ขึ้นนะคะเพราะว่าทุกครั้งตลอดมาเนี่ย
เวลาปั่นช่องแชททีในทฤษฎีมาหมดเลยอะ <laughs>
จะชอบมีคนไม่ได้ยิน <laughs> ก็เลยบูสต์ขึ้นเนาะพอบูสต์ขึ้นมันก็เลยดังกว่าปกติ
ทฤษฎีมาจากไหนวะ มันมีในหนังสือทฤษฎีนะโอเค
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเปลี่ยน ใหม่ใหม่
มันมีในหนังสือ
ก็ไม่ใช่เปลี่ยนใหม่ๆหรอกแต่หมายถึงว่า add ไมค์เข้ามาใหม่อะไรเงี้ย
ทฤษฎีมาจากไหนวะ
ขอเวลา เป็นเพียงเส้นตรง คุณ <laughs> อันนี้แบบคิดนานไหมอะแต่ละมุกโอ๊ยสุดสุดสุดแล้ว คุณโยมีคู่แข่งแล้วนะคะใครจะคิดมุกได้คุณคนนี้ไหมคะคุณแมวเหมียวเนี่ย คุณโยลองมาแข่งกับเขาดูไหม มุกแบบ
ทฤษฎี
<laughs> มุกเกี้ยวสาวเนี่ยลองไหมคุณโยพอดีว่าแบบคุณโยทำได้นะ <laughs> เอ็นดูอ่ะ ขอแว่นดำเลยนะแต่ละคน
ไม่ใช่
ลืมไปแล้วเนี่ยว่าก่อนอันนี้พูดถึงอะไร
ทฤษฎีไม่ใช่มุก
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ก็ได้ ไม่ทฤษฎีไม่ใช่มุก
ก็แบบว่านะคะ
ทฤษฎีไม่ใช่มุกไอ้เหี้ย
แว่นดำกลับมา กลับมาเจออะไรพอดีก็ไม่รู้ว่ากลับมาเจออะไรเหมือนกันคุณฟาเรไปไหนมา
โอ้ย โอ้ในหนังสือก็มี
อือฮึสีชมพูนีออนอ๋อ <laughs> หาสาวแน่ๆเล่นเกมเล่นเกมนะคะตัวอย่างคนติดเกม
ในหนังสือก็มีนะ
อื
ในหนังสือก็มีนะ
ม
เออเออนั่นแหละ
ก็แบบว่า
ในหนังสือ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยว
ทฤษฎีเป็นเส้นตรง
เอ๊ะ เวลาเส้นตรงในหนังสือ
เฮ้
ในหนังสือก็มี
อืมไอ้เพลีเพลีไม่เก็ต <laughs> ไม่มีสาวอะดิคุณเวทอ้าวแล้วเพลีไม่ใช่สาวเหรอ เพลีไม่ใช่สาวครับเพลีเป็นชายแท้ครับเนี่ยเหรอ สวัสดีครับผมเพลิกครับ
เอ๊ะแปลกๆอะขอหมายดูแปลกๆ
อ๋อคุณเวทคุณเวทกลับมาก่อน
<laughs> พิมพ์ไม่เหมือนเดิมอะไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยอ้าว
ไม่เอาจี ไม่เอาจี
<laughs> ดูมันไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้ดิ
อุ้ยกัจจังสวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยไม่ได้คุยกับกัจจัง ไม่ได้คุยกับกัจจังตั้งนาน คุณฟาเรียดึงเศร้าใช่คุณฟาเรียดึงเศร้า
<laughs>
คุณฟาเรียดึงเศร้าทำไม
อืม
หิวอ่ะ <laughs> ทำไมทำไมพลีไม่กินข้าวสักทีนะทุกคน
เนี่ย ปั่น ปั่นทุกชนิดจริงๆโดน300วิไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใครบ้างจะไม่ติดเกม
ไม่นะปั่น อุ้ย
<laughs> ใช่คุณผลิกมาค่ะเมื่อกี้คุณผลิกมา
<laughs>
ใครบ้างจะไม่ติดเกมเพลีก็เพลีไงเพลีไม่ติดเกม <laughs> แล้วไม่ติดเกมได้ติดเกมไม่เป็นไรแต่ว่าติดเพลีแทนก็จะดีค่ะ
อุ้ย
นะคะ เอ็นดูนะคะ กรอ กินข้าวไหม ถ้าใจจะรักตอนนี้ก็รักเลยนะคะ รักแล้วรักเลยรักตอนนี้
อ้าวได้
ทำให้ติดหน่อยสิ การที่คุณฟาเรียเข้าเกือบทุกไลฟ์ก็แปลว่าคุณฟาเรียติดแล้วเปล่า ต้องทำด้วยต้องทำอะไรด้วยเหรอ เป็นเพอรีก็พอแล้วปะ <laughs> เป็นเพอรีก็พอแล้วปะ <laughs> ติดอะไรติดใจไง ติด stream อะไรเงี้ย แล้วติดหนี้นั่นเป็นเพอรีเองค่ะทุกคนติดหนี้เป็นเพอรีเอง <laughs> เพอรีเองค่ะติดหนี้ค่ะติดหนี้แน่นอน
อืมอืมอืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
นะก็ดีค่ะติด
พิมพ์อะไรมันส่งนี้
ตอนนี้ ติดหนี้ติดใจเพลีติดอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนอย่าติด F นะคะ <laughs> อย่าติด F นะคะ
โอ้ย
สำหรับคนที่อยู่ตรงนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ค่ะอย่าติด F นะคะ กินน้ำกันดีกว่า คือสั่งข้าวเหนียวมาตอนนี้แบบ ตอนเนี้ยข้าวเหนียวน่าจะใกล้แบบใกล้ไปแล้วเพลีเงียบเลยดีกว่า วันนี้ข้าวเหนียวกลิ่นแปลกอะทุกคน มันมีกลิ่นแบบ
อันเนี้ยเนี่ย ปั่นช่องแชทจริงๆมัน <laughs> โดน 300 ปีทันที
กลิ่นมันมีกลิ่นถั่วๆ
<laughs> เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
ถ้าติดใจเพอลีนะคะ ไม่ต้องลบนะ ติดเพอลีต่อไปค่ะ ชอบค่ะ ไม่เอา
อ่าได้ได้เออเข้าทาง
F สาธุใช่ อย่าเอา F นะคะทุกคนทู่ๆแกงเขียวหวานเพอลีก็อยากกินค่ะ
เออ เข้าทางคนปั่นพอดีเลย
ใช่ มันมีกลิ่นที่เหมือนกลิ่นถั่วคุณเวฟเพอลีบอกไม่ถูก ขอดมอีกทีแป๊บนึงนะ มันกลิ่นเหมือนถั่วลิสงอะค่ะ วันนี้มี Discord เดี๋ยวเพอลีจะ คือจริงๆเพอลีทำแล้วแหละหมายถึงว่า
โอ้ยไม่ใช่ กดโดนอะไร
ทำ list ไว้แล้วแต่ยังไม่ได้แต่ง list นะทุกคน เดี๋ยว <laughs> กำลังเคี้ยวข้าวเหนียว เดี๋ยวสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอามาให้นะ
เนี่ยมันของจองปะเออของจอง
แต่ว่า เพอลีอะ เป็นคนไม่ค่อยเข้าดิสนะคะ <laughs> ซึ่งทุกวันนี้ที่มีดิสอะ คือมีเพราะว่า เอาเครื่องตามงาน
<laughs> อย่างนี้ก็
กำลังเคี้ยวงงับงงับเลย
ไม่ไปโดนใช่ไหม300วิอ่ะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมีแล้ว
อ๋อปั่นช่องแชทอยู่เว้ย
เอามาให้ค่ะ
ปั่นช่องแชทไม่โดนเออไม่โดนหรอก
ได้รอไปก่อนนะ เราวันนี้จัดระเบียบอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่า เทคโนโลยีแกงพอดีทุกคนก็รู้อยู่เนาะ โอ๊ยแล้วทำไมวันนี้โมเดลมันค้างๆ
อืมอืม
<laughs> กัจจังอย่าพูดความจริงดิ โอ้ยแชทคุยกันเองไม่ได้นะ <laughs>
เดี๋ยวชื่อถูก
แต่ใช่ ทุกคนที่เพอลีลงทวิตไปว่าฝากจดหมายถึงอาจารย์อะเพอลีฝากส่งให้อาจารย์จริงๆนะ
อ้าว
เพอลีส่งไปแล้วด้วย คืออาจารย์ A อะเขาเป็นคนตรวจงาน แล้วอาจารย์ B อะเขามาสอนแทน แล้วเพอลีก็เลยแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพอลีก็อาจารย์เขาหาว่าไม่ใส่ใจอะแบบ ก็เลยส่งจดหมายฝากแบบว่า
อืมเดี๋ยว
อาจารย์ขาหนูฝาก
จะอยู่ไป
เอาจดหมายอันนี้ไปให้อาจารย์บีด้วยนะคะพอดีหนูทำไม่ทันค่ะ
อ้าว
แล้วอาจารย์ก็แบบ อาจารย์ก็ขำค่ะ ก็ไม่มีใครว่าอะไร ทุกคนก็ขำกันว่าแบบ มันเอาจริงเหรอ เอาจริงค่ะ ทำไปแล้ว <laughs> จ่อยางรถได้ไงยังไม่รู้เลยรถอาจารย์คนไหนอ่ะ
ไหนวะ
และรถอาจารย์คนไหน รถอาจารย์คันไหนดิ ไม่ชอบเวลา คือเพลียอยากกินใน stream แต่เพลียหนวกหูเสียงเคี้ยวตัวเอง <laughs> ช่วยด้วย เราจะเลิกหนวกหูเสียงเคี้ยวตัวเองเมื่อไหร่หนอ อยากทุกคนไม่ได้นี่
มัน
อยากให้ใช้เงิน donate กับการประกันตัวแทนเหรอคะ ไม่ได้นะ เราจะเป็น VTuber คนแรกที่แบบ
เอ้าเฮ้ย
ต้องจั่วหัวว่ากรุณา donate เพื่อประกันตัวออกจากคุกมันเป็นไม่ได้นะคะ
เดี๋ยว
ไม่ได้นะ ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงเคี้ยวไหม นะมันก็ตอนนี้ก็คือเคี้ยวข้าวเหนียวเล่นอย่างเดียวไม่กินกลับนะคะ
จบรายการที่นี้นะครับปั่นให้ชนะที ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
แล้วทุกคนพอดีลืมเล่าให้ฟัง พอดีอะช่วงไปทริปใช่ปะ ช่วงไปทริปเป็นวันเกิดของพี่ในทริปพอดีเลยใช่ไหม
ปิดคลิปนะปิดคลิปได้แล้วไม่ดีไม่ดี
เพอดีกับพี่โออ่ะ
เฮ้ ปั่นต่อ
ตามสมมติเพอดีกับพี่โออ่ะ
ไม่ชนะ
ก็คุยกันว่า